สวัสดีครับทุกคนผมเจวรปัฐนะครับวันนี้กลับมาติดตามข่าวสารของฟุตบอลไทยที่ก็คงจะพูดถึงไทยลีกที่กลับมาเตะกันในช่วงสุดสัปดาห์นี้บอกเลยนะครับว่านี่คือเดือนที่ฮารุโหดมากๆเพราะว่าทีมอย่างบุรีรัมย์แบงคอกแล้วก็ BG เนี่ยต้องเตะทั้งหมด7เกมยาวไปจนถึงช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดือนตุลาคมเลยเพราะไม่ใช่แค่โปรแกรมลีกยังมี AFC Champions League ทั้ง Elite และก็ ACL 2 รวมถึงศึกช้อปปี้คัพที่จะมาสลับสับเปลี่ยนกันในช่วงกลางสัปดาห์ไปเริ่มที่ BG ก่อนครับกับอาการบาดเจ็บของชนาธิปสงกระสินที่หลายคนคงอยากติดตามนะครับเนื่องจากว่าเพิ่งเล่นทีมชาติในศึก Kings Cup แล้วก็โดนโมฮัมหมัดอาลีนักเตะหมายเลข10ของอิรักเนี่ยหวดเข้าไปเต็มๆเพราะว่าไม่ใช่พ่อใช่แม่มันทำให้เกือบจะมีเหตุการณ์ตะลุมบอลยังดีที่ควบคุมสถานการณ์ไม่ได้และจนถึงตอนนี้แม่งก็ยังไม่ยอมขอโทษล่าสุดเดี๋ยว BG ก็ส่งเจไปตรวจสอบอาการเรียบร้อยนะครับปรากฏว่าจริงๆไม่ได้เจ็บหนักอะไรเพราะว่าไม่ได้กระทบกับเส้นเอ็นตรงหัวเข่าแต่ตอนนี้ยังมีอาการบวมอยู่และก็ยังสามารถเดินลงน้ำหนักได้แต่ที่แน่ๆคือ BG ไม่เสี่ยงนะครับเซฟนักกีฬาและก็ไม่ได้เดินทางไปเยือนอุทัยในเกมสุดสัปดาห์นี้ด้วยตอนนี้ก็พยายามดูแลร่างกายของตัวเองให้มันหายบวมเร็วที่สุดดูทรงแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ทันเกมกับโปฮังสตีเลอร์ด้วยนะครับที่ออกสตาร์ทในเกมแรกของศึก ACL 2 แต่คิดว่า 1-2 สัปดาห์นี้คือขั้นต่ำผมเลยคิดว่าถ้าเกิดประเมินอาการเร็วสุดเนี่ยน่าจะกลับมาได้ในเกมช้อปปี้คัพนัดที่ 2 ที่จะต้องเจอกับบุรีรัมย์วันที่ 24 กันยายนนอกจากเจแล้วเนี่ย BG ก็ขาดสารัชอยู่เย็นด้วยนะครับที่เจ็บไปก่อนหน้านี้จากอาการกระดูกนิ้วเท้าร้าวในเกมกับลำพูนไหนจะรวมถึงนักฟุตบอลรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีด้วยที่ติดทีมชาติทั้งชนภัทรบัวพันธ์ชนนธรรมาวาริชชูทองและก็ชุดใหญ่ที่ไปเล่นกับเจในศึก Kings ครับไม่ว่าจะเป็นเจริญศักดิ์วงกรและก็เอกนิษฐ์ปัญญาคือได้พักรวมๆกันก็เต็มที่3วันถึง5วันตอนนี้ทีมงานฟิตเนสโค้ชแล้วก็กายภาพเนี่ยต้องพยายามประเมินอาการให้ดีไม่อย่างนั้นเกิดลงเล่นผิดจังหวะขึ้นมาเจ็บหนักปัญหาในเรื่องของการ rotation จะเกิดแน่ในแต่ละเกมสถานการณ์ก็น่าเป็นห่วงนะครับแน่นอน BG เองเนี่ยจาก3เกมแรกก็กลายเป็นทีมที่จับทางได้ยากจริงๆแม้แต่ทีมตัวเองก็อาจจะไม่ค่อยรู้กันด้วยเพราะว่ามาตรฐานก็ค่อนข้างจะแกว่งบางทีเริ่มต้นดีแผ่วปลายบางทีเริ่มต้นไม่ดีแต่ก็กลับมาได้เพราะว่ารวมทุกรายการ4นัดในซีซั่นนี้มันกลายเป็นว่าเกมแรกโดนนำตามตีเสมอเกม2โดนนำเหลือ10คนพลิกแซงได้อีกเกม3โดนนำแล้วก็ยังแซงและเกมล่าสุดกับแบงคอกคือนำก่อนสุดท้ายโดนแซงผมว่าจาก4นัดแสดงให้เห็นเลยว่า BG ยังหามาตรฐานที่ชัดเจนไม่ได้ทั้ง90นาทีจะเป็นกราฟที่เหวี่ยงขึ้นเหวี่ยงลงเดี๋ยวดีเดี๋ยวแย่แล้วก็ประตูที่เสียส่วนใหญ่เนี่ยมันคือจังหวะ transition คือเสียบอลกลางทางแล้วโดนคู่ต่อสู้โต้ทีมรักษา shape ตรงนั้นไม่ทันในการกลับตำแหน่งเพื่อเล่นเกมป้องกันดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเกมกับประจวบเกมกับกงอันฮานอยรวมถึงเกมกับแบงคอกที่พยายามโถมใส่คู่ต่อสู้แต่กลายเป็นว่าโดนสวนทีเดียวหงายท้องผมว่าตอนนี้เกมรุกของ BG หลายทีมพยายามจับจังหวะอยู่นะครับซึ่งโครงสร้างส่วนใหญ่เนี่ยพวกเขามีนักเตะที่มี speed เป็นประเภทหนึ่งและก็นักเตะตัวสูงไปเลยอีกประเภทหนึ่งคือเหมือนเป็นความตั้งใจด้วยว่ารับเนี่ยเน้นตัวใหญ่แล้วก็รุกเนี่ยเน้นความเร็วแต่ปัญหาหลักๆพอเล่นเป็นทีมเนี่ยเหมือนกับขาดวินัยขาดสมาธิการตอบสนองต่อบอลของแต่ละคน มันยังมีจังหวะจากคนที่ไม่เท่ากันซึ่งถ้าเกิดโค้ชบอยแก้ปัญหานี้ไม่ได้ BG ก็อาจจะเป็นแบบนี้ในทุกๆเกมและด้วยยี่ห้อของ The Rabbit ถ้าผลงานไม่เป็นไปตามเป้าอะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงไปมาของที่นี่เป็นเรื่องธรรมดาฉะนั้นแมตช์ที่ไปเยือนอุทัยเนี่ยต้องมีแต้มไว้ก่อนนะครับอย่างน้อย1คะแนนและต้องมองถึง3แพ้ไม่ได้ฝากฝั่งของเจ้าถิ่นครับช้างป่าห้วยขาแข้งในช่วงเบรกโปรแกรมทีมชาติซ้อมต่อเนื่องเลยนะครับแต่กลายเป็นว่าปัญหาที่จีโน่มีก็คือตัวหลักหลายคนต้องไปรับใช้ทีมชาติด้วยทั้งของทีมชาติไทยมีเบนจามินเดวิสแล้วก็พม่าเนี่ยมีซอมจอแล้วก็โบอีซ่านะครับไปเล่นให้กับซูดานรวมถึงแฮร์ริสจวตที่ต้องไปเล่นให้กับสิงคโปร์จากที่ผมทราบมาเนี่ยเหมือนกับผู้บริหารก็มีการพูดคุยเปิดใจกับจีโน่เรียบร้อยนะครับเกี่ยวกับสถานการณ์ของทีมในช่วงที่ผ่านมาเหมือนจะหาตรงกลางให้เจอคือพยายามจะบอกว่าวัฒนธรรม culture ของทีมโครงสร้างหรือ way ที่ทีมอยากจะไปและต้องการให้จีโน่สานต่อมันอาจจะมีบางหัวข้อที่เข้าใจไม่ตรงกันโดยเฉพาะปัญหาเรื่องของการสื่อสารที่ตอนนี้เหมือนได้ข่าวว่าน่าจะเบาลงนะครับพยายามลดโทนไม่กระโชกโคกห้างหรือว่าออก emotion มากเกินไปเพราะต้องยอมรับว่านักเตะทุกคนเนี่ยต้นทุนไม่เท่ากันในเรื่องความเข้าใจในเกมแล้วก็คุณภาพกล้ามเนื้อความฟิตที่จริงๆเนี่ยถามว่าซ้อมหนักเหมือนกันทุกคนแต่การยืนระยะหรือว่าการฟื้นตัวของแต่ละคนมาแสดงให้เห็นว่าสไตล์ที่จีโน่ต้องการจะใส่ตอนนี้มันยังเปลี่ยนแปลงทีมไม่ได้ในช่วงเวลาสั้นเลยกลายเป็นว่าอาจจะได้เห็นการติดตั้งเกมรับที่จีโน่ต้องเน้นทีละเรื่องก่อนนะครับกำชับนักเตะตลอดเวลาการประกบตัวแบบ man to man คือเขาจะเล่นตามคู่เช่นคนนี้ตามผู้เล่นอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะกัดไม่ปล่อยแต่ถ้าเกิดมันต้องเคลื่อนที่ตามตลอดเวลาจาก3เกมแรกก็เห็นชัดเจนว่ากลายเป็นลูกทีมของจีโน่ที่ยุบไปก่อนทั้งเกมที่เสมอกับเชียงรายแบบน่าแพ้ในบ้านของตัวเองจริงๆก็อาจจะไม่เห็นปัญหามากนะครับแต่ว่า2เกมหลังที่แพ้ให้กับบุรีรัมย์แล้วก็อยุธยาแบบขาดลอยแล้วก็เสีย8ประตูใน2เกมโดย7ลูกเนี่ยเกิดขึ้นในช่วงครึ่งหลังหมดเลยมันก็ชัดเลยว่าอุทัยธานีเนี่ยเรี่ยวแรงหมดในช่วงท้ายซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าร่างกายฟิตเมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวติดเครื่องเหมือนเมืองทองแน่แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตมันดีแต่ปัจจุบันมันไม่ได้ผมก็พูดเสมอนะครับว่ามันไม่มีอนาคตแน่นอนเพราะผลงานในตอนนี้มันสวนทางกับสิ่งที่ต้องการจะไปและการพูดคุยในช่วงที่ผ่านมาผมชื่นชมผู้บริหารของอุทัยนะครับที่จริงๆเนี่ยถ้าใจร้อนเนี่ยปลดไปแล้วแต่ก็คงมีการยื่นเงื่อนไขเพราะก็เข้าใจทั้งสองฝ่ายว่ามันยังเร็วเกินไปที่จะด่วนตัดสินผลงานแม้ว่ามันจะพลาดเป้าไปเยอะจริงๆกับช่วงออกสตาร์ทคือ option เนี่ยมันออกมาเรียบร้อยนะครับว่าค่าฉีกสัญญาเนี่ยไม่ต้องจ่ายกันเยอะประมาณสัก3เดือนแต่สิ่งที่อุทัยอยากลองคือในช่วงเบรกที่ผ่านมามีการคุยเพื่อรวมใจจูนกันใหม่เลยคิดว่าแมตช์กับ BG นี่แหละครับจะเป็นตัวบ่งบอกว่า 7-10 วันที่ผ่านมาโฉมใหม่ของอุทัยที่เป็นจุดกึ่งกลางซึ่งจีโน่กับบอร์ดบริหารหาทางแก้ปัญหาร่วมกันมันจะเป็นยังไงเอาตรงๆเนี่ยยังบอกไม่ได้นะครับขอเห็นก่อนว่าผลงานที่ออกมาในแมตช์กับ BG รูปลักษณ์จะเป็นแบบไหนแล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง ขยับไปดูบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับในช่วงที่เบรกโปรแกรมทีมชาติเดี๋ยวรอบต่อไปเนี่ยนะครับมันหนักมากๆเลยพวกเขาจะเริ่มต้นตั้งแต่เจอประจวบต่อด้วยเล่นในบ้านเจอยะโฮแล้วก็ไปเยือน BU ในเกมไทยลีกจากนั้นไปเยือน BG ต่อในศึกช้อปปี้ครับตามด้วยอยุธยาแล้วก็ไปเยือน FC โซปิดท้ายด้วยการเจอกับ BG ในเกมลีกก่อนที่จะเบรกให้กับทีมชาติเดือนตุลาคมคือแมตช์ในช่วงตั้งแต่วันนี้หนักสุดๆเลยนะครับแต่พวกเขาก็มีข่าวดีเพราะว่านักเตะที่ไม่สมบูรณ์ทยอยฟิตแล้วนะครับไล่ตั้งแต่ธีราทรบุญมาทันที่4เกมในช่วงออกสตาร์ทเนี่ยได้ลงเล่นรวมกันเพียงแค่99นาทีคือยังไม่เล่นเต็มเกมเลยแล้วก็เปลี่ยนลงไปเป็นแค่สำรองบ้างเป็นตัวจริงแล้วก็เปลี่ยนออกบ้างหรือว่าบางเกมไม่มีชื่อเลยซึ่งผมคิดว่า period รอบนี้เนี่ยถ้าเกิดฟิตจริงๆเดี๋ยวมีโอกาสครับมาซาฮาดะอิชิจะเรียกธีราทรกลับไปอย่างปฏิเสธไม่ได้อย่างแน่นอนเว้นแต่ว่าจะเกิดฟ้าผ่ากับเขาส่วนอีก2คนที่เป็นตัวหลักของโค้ชมาสะแน่นอนครับเกาหลังอย่างเอเลียสดอเลาะและก็แบงค์สุพนัทเหมือนตาที่เป็นทุกอย่างในเกมรุกตอนนี้ชัดเจนครับว่าเอเลียสที่เจ็บในช่วง pre-season ซ้อมได้แล้วครับและถ้าเกิดมีเกมได้ลงสนามอยู่บ้างยังไงก็สมควรกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งในเดือนตุลาคมและน่าจะแก้ปัญหาเรื่องของการป้องกันลูกกลางอากาศได้ผมก็คิดว่าน่าจะเหมาะกับสไตล์ที่ต้องรับมือกับไต้หวันด้วยเช่นเดียวกับสุพนัทที่4นัดในช่วงออกสตาร์ทฤดูกาลเนี่ยก็เป็นแค่สำรองเท่านั้นหลังจากที่น้องเพิ่งจะหายเจ็บแล้วก็ฟิตเต็มถังในช่วงก่อนเปิดซีซั่นไม่กี่สัปดาห์เอาเป็นว่าไปบิ้วร่างกายบางใหม่ก็พอจะได้เห็นนะครับว่าถ้าเกิดกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่สุดสัปดาห์นี้เป็นต้นไปมีชื่ออย่างแน่นอนสำหรับเกมกับไต้หวันในเอเชียนคัพรอบคัดเลือกเผลอๆเนี่ยเปิดบ้านเจอประจวบในไทยลีกเนี่ยน่าจะเป็นตัวจริงเกมแรกในฤดูกาลนี้สำหรับเต้าแบงค์ด้วยส่วนสิ่งที่ต้องจับตามองก็คือออสมาลอสนะครับคือเขาเองอยากจะปิดเกมให้ได้ตั้งแต่ครึ่งแรกเพื่อทำให้การ rotation เกิดไม่อย่างนั้นจะมีผลในแมตช์ต่อๆไป4เกมแรกสังเกตได้ครับถ้าบุรีรัมย์เล่นไปก่อนหน้านี้กลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยอาศัยความฟิตที่ดีกว่าและก็การแก้เกมจนเก็บผลลัพธ์ในลีกด้วยการชนะรวดถึงแม้จะเดือดในบางเกมก่อนจะเสมอกับสลังงอในศึกช้อปปี้ครับคือครึ่งแรกเนี่ย4เกมที่บุรีรัมย์ลงสนามไม่มีแมตช์ไหนที่พวกเขาทำได้ดีกว่าฝ่ายตรงข้ามเลยนะครับไปดูสถิติได้อย่างเกมแรกกับลำพูนจบครึ่งแรกเป็นฝ่ายตามหลังเจอกับสลังงอโดนนำกว่าจะตีเสมอได้ต้องรอถึงท้ายเกมหรือแมตช์กับอุทัยก็เหมือนต้องรอให้อุทัยหมดก่อนในช่วงท้ายนะครับแล้วไล่ถล่มแต่ว่าเกมนั้นเนี่ยออสมาก็บอกเลยว่าเขามองเห็นว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเดี๋ยวอุทัยจะยุบก่อนที่จะเจอกับเชียงรายโดยเป็นการเฉือนชนะแบบหืดจับเหมือนกันเพราะว่าได้ประตูที่ต้องการถูกจังหวะพอดีในช่วงต้นครึ่งหลังปราสาทสายฟ้าเนี่ยโดนยื้อบ่อยๆแบบเนี้ยยวบแน่ๆครับถ้าเกิดไม่มีการ rotation ที่ดีคือพวกเขาเนี่ยพยายามจะหาทางเก็บคู่ต่อสู้ให้อยู่ตั้งแต่45นาทีแรกแต่ว่าสถานการณ์ของออสมารอสในช่วงเบรกก็คือการพยายามหา11ตัวจริงที่ดีที่สุดก่อนโดยประจวบเนี่ยน่าจะเป็นคู่แข่งที่เหมาะสมด้วยกับรูปแบบที่ออสมาเตรียมไว้ในช่วงโปรแกรมแน่นๆหลังจากนี้ฝั่งของต่อพิฆาตนะครับหมายมั่นปั้นมือเลยว่าอยากจะบุกเอาชนะบุรีรัมย์เลยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยสถิติเกมเยือนของประจวบเนี่ยมันหาเหตุผลไม่ได้เหมือนกันนะครับว่าจุดบอดมันคืออะไรพวกเขาเลยเลือกที่จะไปบุรีรัมย์ตั้งแต่9กันยายนที่ผ่านมาแล้วก็นักเตะจากU23 ตามไปสมทบทันที หลังเสร็จโปรแกรมในแมตช์กับมาเลเซีย และก็ตัวของโยเฮด้วยที่ไปเป็นกายภาพช่วยอิชิในศึกคิงส์คัพก็ตามมาช่วย และจากการซ้อมเนี่ยพยายามลดเรื่องของรายละเอียดในแผนเพื่อให้เด็กมีความเข้าใจ และทำให้ผ่อนคลายมากที่สุด คือสังเกตได้เลยนะครับว่าประตูที่ประจวบได้ และก็เสียส่วนใหญ่เนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดส่วนบุคคลแทบจะล้วนๆ อย่างแมตช์กับ BG โอเคประตูแรกนะครับโดนยิงไกลของเซดีนอันนี้ต้องให้จริงๆเพราะว่ายิงสวยมาก ส่วนลูก 2 เกิดจากความผิดพลาดของอุสมาเทียงคามที่ไปสกัดเจริญศักดิ์วงกรแล้วเสียจุดโทษ หรือแมตช์กับเชียงรายที่แพ้ประตูแรกก็เป็นความผิดพลาดของกองหลังที่ไม่ค่อยจะพลาดง่ายๆอย่างแอนตอนติรวาซี่และก็ลูก 2 คือพลเอกมณีกรที่ไม่ได้เช็คลายล้ำหน้าแล้วก็ตามไปสกัดไม่ขาด ดังนั้นเรื่องพวกนี้ครับถ้าเกิดลดข้อผิดพลาดของนักฟุตบอล โดยแผนเนี่ยอาจจะมี pattern ที่ไม่ได้ซับซ้อนมากมาย ซ้อมกันให้ชำนาญ แล้วก็เน้น speed ให้มันเร็วมากขึ้น แล้วก็ให้นักบอลเล่นเป็นธรรมชาติของตัวเอง พยายามมีสมาธิในเกมรับไม่แน่เหมือนกันนะครับถ้าเกิดผลการแข่งขันกับบุรีรัมย์ดันเป็นเกมที่ดีขึ้นมาไอ้สิ่งที่ประจวบโดนมาเป็นปีในเกมเยือนเนี่ยมันอาจจะปลดล็อกและเพิ่มความมั่นใจเพราะนี่คือ3คะแนนในเกมใหญ่ที่พวกเขาจะเอาชนะคู่ต่อสู้ที่ดีสุดในลีกได้อยู่ที่ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ศุกร์นี้มีแต่2คู่นะครับบุรีรัมย์เจอประจวบนี่แหละแล้วก็อุทัยธานีเจอกับ BG 1 ทุ่มตรงพร้อมกันทั้ง2คู่การถ่ายทอดก็ AIS Play ส่วนหลังเกมเดี๋ยวมาติดตามกับผมเดี๋ยวเล่าให้ฟังอย่างแน่นอนจากนั้นไปต่อกันที่เรื่องของไทยลีก3นะครับเดี๋ยวจะเริ่มคิกออฟกันสุดสัปดาห์นี้เหมือนกันนะครับประเด็นดราม่ามีเล็กน้อยในเคสของอุตรดิตถ์นะครับที่ตัดสินใจยกเลิกสัญญากับสหรัฐแก้วแสงใสแนวรุกในวัย31ปีด้วยสาเหตุที่ว่าน้องเนี่ยไปเล่นฟุตบอลเดินสายทั้งที่ตอนเซ็นสัญญาได้มีการระบุชัดเจนแล้วนะครับว่าห้ามไปเล่นทำให้ถูกยกเลิกสัญญาทันทีและต้องคืนเงินสโมสรด้วย 46,811 บาทโอ้ตัวเลขเน็ตมากนะครับตัวน้องเองก็มีการโพสต์รับผิดชอบตรงนี้ยืนยันว่าจะผ่อนชำระให้กับสโมสร3งวดเรื่องนี้ครับบางคนก็อาจจะบอกว่าโอ้สโมสรเคี่ยวเกินไปหรือเปล่าแล้วเปรียบเทียบกับทีมอื่นทำไมถึงปล่อยให้ไปเดินสายได้บางส่วนก็บอกว่าทีมทำถูกต้องแล้วกับเรื่องนี้ในมุมมองผมนะครับมันชัดเจนเลยว่าตกลงกันไว้ยังไงก็ปฏิบัติตามนั้นดังนั้นเนี่ยไม่ต้องไปว่าเขาทั้งในมุมของสโมสรและก็นักฟุตบอลต่างฝ่ายต่างยอมรับซึ่งกันและกันซึ่งผมว่าตัวของสหรัฐเนี่ยก็เข้าใจมุมของน้องนะครับว่าช่วงเวลาที่ไปเดินสายเขาก็ต้องรู้ครับว่าอาจจะผิดสัญญาแต่เขาอาจจะมีความจำเป็นต้องทำจริงๆเพื่อหาเงินมาเลี้ยงจุนเจือตัวเองหรือว่าเลี้ยงครอบครัวในมุมของทีมเองก็ไม่มีทางเลือกกฎก็ต้องเป็นกฎถ้าเกิดปล่อยไปเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ศักดิ์สิทธิ์อีกเดี๋ยวคนอื่นภายในทีมก็ทำในคราวหน้าฉะนั้นก็ว่ากันไปตามในมุมของเอกสารต่างคนต่างแยกย้ายทำหน้าที่ของตัวเองสโมสรก็เดินหน้าต่อไปส่วนตัวของน้องก็เดี๋ยวหาต้นสังกัดใหม่หรือว่าอาจจะเล่นเดินสายเลี้ยงชีพไปก่อนในช่วงเวลานี้ก็ขอให้เคารพการตัดสินใจของทั้งสองฝ่ายข้ามไปทางฝั่งของยุโรปกันหน่อยนะครับนักเตะที่เพิ่งเดินทางมาไทยในช่วงพักผ่อนอย่างไมคอนกลับไปเจอเรื่องเซอร์ไพรส์เลยนะครับซึ่งผมคิดว่าน้องเองน่าจะรู้ตัวอยู่แล้วล่ะครับแต่อาจจะไม่ได้บอกใครเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยสื่ออาจจะรุมถึงแน่แต่ได้เห็นครับว่าล่าสุดเจ้าตัวถูกแวงซองกอมปานีกุนซือของบาเยิร์นมิวนิกทีมยักษ์ใหญ่ของบุนเดสลีกาเยอรมันดีกรีแชมป์ที่เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าแทบจะผูกขาดแม้ว่าอาจจะมีพลาดบ้างในบางปีแต่สุดท้ายเขาก็จะกลับมาเป็นแชมป์จนได้ เรียกให้ไมคอนเนี่ยขึ้นไปซ้อมกับทีมชุดใหญ่โดยมีภาพดวลกับแฮร์รี่เคนด้วยแล้วก็เห็นใน session ของการเล่น pattern ในการยิงประตูเอาจริงนี่คือเรื่องที่มันเกิดขึ้นยากมากนะครับในบ้านเราเพราะว่าน่าตกใจที่ไมคอนเติบโตกับฟุตบอลไทยเพราะว่าคุณพ่ออย่างดักลาสคาโดโซเนี่ยก็มาเล่นฟุตบอลแล้วก็เลิกที่นี่แต่สุดท้ายครับด้วยโครโมโซมด้วยยีนของคนบราซิลและความเชื่อว่าสามารถไปโตในยุโรปได้ก็แสดงให้เห็นว่าโมเดลรูปแบบการพัฒนาของฟุตบอลไทยมันไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่ว่ามันไม่ได้ทำทั้งระบบแล้วมันก็เป็นเครื่องพิสูจน์ว่า STB Academy ก็มีพิมพ์เขียวแล้วนะครับกับการที่จะปั้นเด็กไปส่งต่อในอนาคตดีลของไมคอนเนี่ยเหมือนเป็นการเปิดบิลคือด้วยความที่มันง่ายเนี่ยตรงที่ไมคอนสุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังเป็นสัญชาติบราซิลซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเราพูดกันถึงเรื่องของฟุตบอลล้วนๆไม่ต้องโลกสวยเนี่ยนะครับตัดความเป็นคนไทยออกไปแล้วเอาเชื้อสายของเขาเต็มๆเนี่ยการที่เขาเคลมความเป็นบราซิลที่อยู่ในสายเลือดกับการใช้ความเป็นคนไทยที่มันยากมากๆนะครับในเรื่องของเอกสารที่จะมีการโอนสัญชาติหรือแปลงสัญชาติกันท้ายที่สุดแล้วเราต้องพูดกันแบบยอมรับความจริงว่าพ่วงท้ายด้วยบราซิลในแง่ของฟุตบอลยังไงมันก็ง่ายกว่าแต่ก็ไม่ใช่ว่าฝีเท้าไม่ดีแล้วจะได้ไปนะครับเพราะไมคอนก็ใช้เวลาในการพิสูจน์ตัวเองมาแล้วก็ยินดีกับน้องด้วยหลังจากนี้คงจะมีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังกันอีกโดยเฉพาะเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆเดี๋ยวคลิปต่อไปได้ฟังกันแน่ปิดท้ายครับข่าวของวอลเลย์บอลเอาซะหน่อยครับสหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามตอนแรกๆก็พึ่มใส่ FIVB เกี่ยวกับการลงโทษของตู้แช่หรือว่าด่างที่หงจากศึกวอลเลย์บอลหญิง U21 ชิงแชมป์โลกที่มีการตรวจอะไรบางอย่างแต่ไม่สามารถเปิดเผยออกมาได้คือจริงๆอ่ะเขารู้แล้วนะครับว่าเขาตรวจอะไรแต่เขาไม่อยากให้ตัวของนักกีฬาเสียก็เลยไม่ได้มีการระบุสาเหตุก่อนที่สุดท้ายเนี่ยจะมีแถลงการยืนยันเรื่องของการลงโทษทางสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามนะครับก็มีการบอกตอนแรกว่าจะขอต่อสู้ขออุทธรณ์สุดท้ายครับลงโทษห้ามด่างที่หงลงเล่นวอลเลย์บอลทุกรายการที่สหพันธ์วอลเลย์บอลของเวียดนามจัดขึ้นแบบไม่มีกำหนดเลยโดยที่ไม่ได้มีการชี้แจงสาเหตุสื่อแล้วก็แฟนๆเนี่ยก็เหมือนตอบอย่างมั่นใจเลยว่าเป็นเรื่องของการตรวจเพศแน่นอนเพราะว่าทาง FIVB เนี่ยได้ประกาศแล้วนะครับว่าตั้งแต่ปี 2026 เป็นต้นไปทางสหพันธ์จะมีการตรวจโครโมโซมที่เข้มงวดมากยิ่งขึ้นมันก็ประจวบเหมาะหลังจากเกิดเหตุการณ์เคสนี้พอดีทีนี้แหละครับต้องมาจับตาดูในรายการหลังจากนี้รวมถึงตัวของเหงียนตีวิกเตียนหรือว่าตู้เย็นว่าจะเป็นยังไงบ้างในช่วงหลังจากนี้เพราะที่ผ่านมาเนี่ยก็เหมือนมีการปิดหูปิดตามาตลอดพอโดนเคสที่1แล้วเนี่ยเคสที่2เคสที่3จะตามมาไหมซึ่งคงไม่ได้มีแค่เวียดนามต้องมีชาติอื่นด้วยแน่ๆยังไงก็ติดตามข่าวสารกันตลอดแล้วกันนะครับถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวจะมาเล่าให้ฟังทั้งหมดนี้คือมีแต่เรื่องกับเจวรปัฐนะครับ YouTube กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน Facebook ด้วยนะครับ Follow กันมาเยอะรวมถึง TikTok ขอบคุณจริงๆทุกยอดวิวในทุกๆวันเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ